สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะเรายังอยู่ที่พรห้าประการกันบ้างนะคะไปดูความเคลื่อนไหวของคุณอวี้เจิ้งกันค่ะคุณอวี้เจิ้งแกเป็นโปรดิวเซอร์นะคะเป็นผู้จัดของเรื่องพรห้าประการนี้แหละแล้วก็เป็น ผู้นำทีมในการเขียนบทละครของเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่ให้กับเด็กๆของเขาได้เล่นกันนะคะก็สำหรับเรื่องนี้นั้นเนี่ยในประเทศจีนน่ะเขาบอกว่าเงียบนะเพื่อนๆแต่ว่าสำหรับพวกเรานอกประเทศจีนพวกเรารู้สึกว่าเออดูแล้วมันก็เพลินๆดีนะคะ <laughs> ดูแล้วมันก็ให้หลายรสชาติแล้วก็เพลินๆดีอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีไฮไลท์อะไรที่โดดเด่นแต่ว่ามันดูได้ทุกวันน่ะถ้าไม่ดูมันก็เหมือนขาดอะไรไปนะเพื่อนๆรู้สึกแบบหวานไม่เอ่ยนะคะทีนี้เนี่ยอวี้เจิ้งเขาก็เคลื่อนไหวเนาะเขาก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าไอ้ซีรีส์ของเขาเรื่องพรห้าประการเนี่ยมันล้มเหลวภายในประเทศก็คือในประเทศจีนน่ะนะคะนี้ในเรื่องนี้นะคะในช่วงแรกเลยตั้งแต่เริ่มตั้งโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีข่าวในช่วงก่อนเปิดกล้องใช่ไหมที่มีข่าวว่าเออเปลี่ยนตัวของน้องจูชีตันออกไปอ่ะนะคะซึ่งโอ้โหเสียดายนะคะอยากดูผลงานของจูชีตันในเรื่องนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามไม่เป็นไรนะคะเปลี่ยนไปก็เอาน้องลู่อี้เสี่ยวนั้นเข้ามาจะใช้คำว่าเสียบแทนได้ไหมแต่ว่าที่จีนเขาใช้คำนี้กันคำว่าที่จีนใช้ก็คือบนข่าวข่าวของวงการบันเทิงอ่ะเขาบอกว่ามีการเสียบมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงนะคะก็เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับอี้เจิ้งแล้วก็จูฉีตันนะคะเหมือนจะแบบเออเหมือนตัดความสัมพันธ์กันไปเลยเนาะก็เลยทำให้เรื่องนี้เกิดเอ่อเกิดเกิดในไอ้ hot search ขึ้นมาคือค้นหายอดนิยมทันทีเลยค่ะแล้วก็ทำให้แบบชาวเน็ตก็พูดคุยกันอย่างเยอะเลยเพราะว่าเออหลายๆคนก็อยากจะให้น้องจูฉีตันยังคงอยู่นะคะแล้วก็เอาแบบว่าเปลี่ยนตัวกระทันหันเดี๋ยวความรู้สึกของนักแสดงจะเป็นอะไรไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะวีเจิ้งนะคะเขาก็มีวิธีการของตัวเอง <laughs> เขาอยู่มานานแล้วเพื่อนๆค่ะวีเจิ้งนี่ก็ประมาณเออยังไงดีล่ะผู้จัดแบบยังไงดีอ่ะพี่พี่เอได้ไหมพี่เอสุภชัยอะไรประมาณนี้ <laughs> เขาก็มีวิธีการจัดการของเขานะคะเขาก็คืออัดวิดีโอตัวเองแล้วก็พูดเนาะเหมือนพูดกับเหล่าบรรดาแฟนคลับหรือคนที่สนใจจะฟังเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโอ๊ยละครเรื่องใหม่ของฉันเนี่ยจะต้องฮิตถล่มทลายแน่นอนเลยนะคะเนี่ยก็พูดอย่างนี้ <laughs> พูดทุกอย่างก็จะเป็นกระแสหมดนะคะก็ทำให้มีทั้งคนรู้สึกอืมเอาละจะคอยดูตั้งหน้าตั้งตาคอยดูกันเลยนะคะแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นต่อมานะคะมีเรื่องดารารักนิรันดร์นะคะที่จูชีตันเล่นเป็นนางรองนะคะที่มีน้องอีซูซินเป็นนางเอกนะคะกลายเป็นละครฮิตนะคะของปี สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงปลายปีประสบความสำเร็จได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงจากบทของมู่เย่าค่ะทำให้นะคะชาวเน็ตเนี่ยก็วิ่งไปที่บัญชีเว่ยป๋อของวีเจิ้งทันทีเลยนะคะเพื่อไปเยาะเย้ยวีเจิ้งค่ะ <laughs> บอกนี่อีเจิ้งเห็นไหมล่ะยูอ่ะแบบว่าไม่ให้จูฉีตันนั้นมารับบทนะคะเป็นแบบคนที่สามเป็นลูกลูกสาวคนที่สามในเรื่องนี้อะไรเงี้ยนะไปดูซิตอนนี้นะมีชื่อเสียงใหญ่แล้วใหญ่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งวีเจิ้งเองนะคะก็เร็วค่ะเขาก็มาตอบกลับนะคะเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่ไปเนี่ยไปจอดที่บ้านเขานะคะก็จอดที่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียก็บอกว่าอะไรเหรอก็ตัวละครหญิงรองอยู่ที่โต๊ะหรือเปล่าล่ะก็คือก็คือยังแซะอยู่นะคะว่าจูฉีตันนั้นก็ยังคงเป็นตัวละครหญิงรองอยู่นะอะไรประมาณนี้ค่ะก็เอาเป็นว่านะคะตัวของ คือตัวของอี้เจิ้งอ่ะเขาอยู่วงการนี้มานานเพราะฉะนั้นปากเขาอ่ะก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆอืมเอาเขาไม่ลงหรอกเอาจริงแบบเหมือนปลาไหลอ่ะอีเจิ้งอ่ะเหมือนปลาไหลนะคะแล้วก็พร้อมด้วยความความที่อยู่มานานเขาก็มีความกล้านั่นเองเพราะฉะนั้นใครแซะมาเขาก็แซะกลับนะคะแล้วคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือดาราค่ะจูฉีตันไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะคะก็โดนอีเจิ้งแซะเข้าไปอีกหนึ่งกลุ่มค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะมันก็เป็นสีสันของวงการบันเทิงนะคะถ้าถ้าเกิดว่าแบบเออรู้สึกใจอ่อนมากเกินไปไม่อยากจะได้ยินว่าดาราของเราถูกแซะถูกอะไรเลยมันก็คงไม่ใช่ป่ะนี่มันไม่ใช่วัดมันเป็นวงการบันเทิงนะคะก็ต้องก็ต้องสู้กันไปอ่ะเพื่อนๆเอาจริงดาราเขาไม่มีอะไรหรอกหวานว่าเขาก็ทำหน้าที่การงานของเขาไปนะคะถ่ายเรื่องนี้เสร็จก็เข้ากองอีกเรื่องหนึ่งไปเรื่อยๆค่ะก็มีแต่กลุ่มของแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตนี่แหละที่ก็ยังมาลุมมาตุ้มกันอยู่ด้านนอกเนี่ยนะคะสำหรับนะคะแพลตฟอร์ม Mango ที วี นั้นก็เป็นแพลตฟอร์มที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จในช่วงเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะเพราะว่าเขามีเรื่องของคุณหยางจือกับคุณหลี่เซียนไงคะเรื่องงามบุปผาสกุณาออกมาเรื่องนี้ได้รับคำชมเยอะเลยนะคะแล้วก็ต่อจากเรื่องนี้นะคะจบซีซั่นที่หนึ่งไปก็เรื่องพรห้าประการเนี่ย on air ออกมานะคะก็เลยทำให้เอ๊ะได้พลอยรับอานิสงส์หรือเปล่ามันก็มีจุดหนึ่งแต่ว่าจุดที่เป็นใหญ่ๆคือเขาเอามาเปรียบเทียบกันนั่นเองค่ะก็โดนนะก็โดน <laughs> ก็เลยทำให้นะคะมีคนบอกว่าเรื่องพรห้าประการเนี่ยมันล้มเหลวนั่นเองล้มเหลวกับเรตติ้งภายในประเทศอะไรประมาณนี้นะคะอืมคนจีนเขาก็ว่ากันเองเออแล้วแต่นี่หลังจากนั้นนะคะชาวเน็ตก็ได้ไปนั่นแหละก็คือการไปคุยที่แพลตฟอร์มของคนดังแล้วคนดังตอบนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไปกันบ่อยค่ะก็เลยมีชาวเน็ตก็ไปพูดคุยในคอมเมนต์ของอีเจิ้งทันทีเลยนะบอกว่าทำไมมันล้มเหลวแบบนี้ก็คือตอนออกอากาศเนี่ยเวลาเวลามันไม่เหมาะสมเหรอก็คือถามแบบเป็นเชิงแซะๆ <laughs> อีเจิ้งก็มาตอบนะคะเออถ้าใครอยากคุยกับคุณอีเจิ้งก็ไป คุยได้ที่เว็บปอของคุณอี้เจิ้งนะคะเขามักจะมาตอบแฟนๆนะเพื่อนๆลองไปลองไปพูดคุยกับเขาดูนะคะอีเจิ้งเนี่ยก็คือตอบแบบอีกทางหนึ่งเลยก็บอกว่าไม่หรอกเวลามันดีมากมันถูกถ่ายทอดออกมาได้ดีมากเลยเออก็ก็ดีนะเออเขาก็มีเอ่อความคิดเห็นดีๆแล้วก็มองผลงานของเขาเป็นแง่บวกหมดเลยไม่ว่าชาวเน็ตนั้นจะเข้าไปแซะหรืออะไรแต่เขาก็พูดว่าของเขาเลิศค่ะของเขาเลิศนะคะก็สำหรับละครเรื่องนี้มีทั้งหมดสามสิบหกตอนนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ on air มาเรื่อยๆแล้วยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นแนวแบบค่อยๆร้อนอ่ะค่อยๆอบอุ่นอบอุ่นขึ้นมาคือในช่วงแรกๆอาจจะดูว่าเอออาจจะใกล้ๆหลับหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นแบบแนวชาวบ้านแล้วก็ดูเหมือนจะใกล้ตัวอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็พรห้าประการก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็เรื่องนี้จะเป็นแนวจบดี happy มากแล้วก็จุดประสงค์คือสร้างมันมาให้เป็นแบบ comedy comedy อิงประวัติศาสตร์นะคะก็ เชิญดาราใหญ่ๆแบบที่คนรู้จักมาด้วยนะคะอย่างเช่นพ่อของของฝ่ายนางเอกเนี่ยก็คือหลี่อินลุยกันเลยทีเดียวแล้วหลี่อินลุยเองก็เพิ่งจะประสบความสำเร็จในบุปผาเหนือลิขิตมาด้วยนะคะคนก็จับตาดูนะคะแล้วก็มีคุณเจิ้งซุนซีมาเป็นจักรพรรดิที่หล่อมากๆเลยนะคะมีชาวเน็ตเนี่ยเอามาเปรียบเทียบด้วยอุ้ยตายแล้วมีเจิ้งซุนซีเป็นจักรพรรดิแล้วพระเอกหวังชิงเย่นั้นจะเอาอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ <laughs> คือมีการแบบเออก็ก็เป็นการแซวๆแหละหวานว่านะคะประมาณว่าเจิ้งซุนซีนั้นหล่อมากไงเพราะฉะนั้นพระเอกนั้นหล่อน้อยไม่ได้นะอะไรประมาณนี้นะคะเจิ้งซุนซีเองมาในบทจักรพรรดินะเพื่อนๆซ่งเหรินจงนั่นเองค่ะจริงๆแล้วก็เป็นจักรพรรดิที่ได้รับการนับถือว่าสร้างความมั่งคั่งนะคะให้กับยุคของราชวงศ์ซ่งเหนือได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นแนวสุขนิยมแหละเพื่อนๆทุกคนนะคะลูกสาวทั้งห้าคนของแม่ลี่เนี่ยก็จะมีเรื่องราวความรักเป็นของตัวเองแล้วก็แนวคิดของการหาลูกเขยความพยายามของแม่ลี่นะคะที่อยากจะให้ลูกๆได้มีครอบครัวดีๆก็เป็นเรื่องราวที่ใกล้ชิดกับวัฒนธรรมของคนจีนเขาเองมากๆเลยนะคะก็ลูกสาวก็จะต้องได้แต่งงานออกไปอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้รับความรู้ในเรื่องของโอเคขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นอย่างไรบ้างนะคะสินสอดทองมั่นมีของขวัญมั่นสินเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ความรู้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนจีนเขาถึงชอบมีลูกชายกันเนาะเมื่อสมัยโบราณน่ะเพราะว่าถ้ามีลูกสาวนี้ต้องเตรียมสินเดิมบ้างเตรียมของขวัญมั่นบ้างนะคะจนกันได้เลยถ้ามีลูกสาวหลายๆคน เพราะว่าลูกสาวนั้นแต่งออกเนาะไม่ได้นำสมบัติอะไรเข้ามาที่บ้านของฝ่ายหญิงนะคะเพราะฉะนั้นใครมีลูกสาวก็ต้องเตรียมเตรียมตัวไว้เยอะๆนิดนึงค่ะทำเงินทำทองเก็บสะสมเครื่องประดับแล้วก็พวกร้านค้าที่ดินอะไรเงี้ยเอาไว้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวแต่งออกไปลูกสาวก็ไม่ได้รับการเกรงอกเกรงใจจากบ้านของสามีอีกนะคะเข้าไปแล้วก็เป็นเหมือนกับอืมลูกสาวเราส่งไปแล้วให้ให้บ้านอื่นอะไรประมาณนี้อารมณ์นั้นเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดนะคะไป ชอบลูกชายบ้านไหน ซึ่งเขามีความสามารถแต่เขายากจนเนี่ยก็ offer ให้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่อยู่แล้วก็ดูแลอย่างดี <laughs> ให้มาอยู่ก่อนเลยนะคะเออเหมือนที่แม่ลี่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักดีเนาะแล้วหลังจากที่ลูกชายบ้านนี้ที่เอามาอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างเช่นสอบจองหวนได้ก็คือให้แต่งกับลูกสาวตัวเองเลยนะคะเออจุดนี้ก็เลิศอยู่นะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ